15 ปีหลังจากการตายของจินสกิ ความสงบสุขของตระกูลอาคุมะก็ได้พังทลายลง จุดจบของยุคมาถึงแล้วชะตากรรมครั้งสุดท้าย
ทำไมนายถึงทำอย่างนั้นคาวากิ
นายไม่เบื่ออย่างนั้นเหรอกับการที่ต้องมารับใช้คนที่อ่อนแอกว่าตัวเองนะ
พ่อของพวกเราเขาตายแล้ว มันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ
<laughs> พ่อที่แท้จริงของฉันคือเลออน ฉันล้างแค้นให้กับพ่อแล้ว และที่นี่ก็ไม่มีหมู่บ้านโคโนฮะอีกแล้ว
โคโนฮะไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือผู้คน ฉันจะยังยืนอยู่ และพร้อมที่จะตายเพื่ออนาคตของเหล่านินจา
หาผู้คน แต่พวกมันตายกันหมดแล้วนี่
The golden age of
ยุคทองแห่งการปกครองของแอมเบอร์ กำลังจะมาถึง และนายจะตายเพื่ออะไรล่ะ
คาวากิ บอรุโตะ
เอแฮมวัยรุ่น หาร้านเติม Robux อยู่หรือเปล่าครับ
เอาเลยครับ ถ้าพูดถึงร้านเติม Robux ราคาถูกตรงที่นี่เลยครับ
มารูช็อปครับร้านนี้บริการดีจริงครับรวดเร็วทันใจแถม Robux ยังคุ้มมากๆครับ VIP Server และที่ rate 8เลย
เอาละครับ เปิดเกมมานะครับ เกมก็จะให้เราเลือกเลยครับว่าอยากอยู่ฝั่งคาวากิหรือบอรูโตะ และด้วยความที่ผมเป็นพระเอก ผมก็ต้องช่วยบอรูโตะในการกอบกู้โลกนินจาอยู่แล้ว อยู่ฝั่งบอรูโตะครับ และในเมื่อเราอยู่ฝ่ายพันธมิตรด้วยกันแล้วคุณบอรูโตะครับ ผมอยากปรึกษาเรื่องแผนในการกำจัดคาวากินะครับ ผมอยากรู้ว่าเขามีพลังอะไรบ้าง คุณบอรูโตะครับ คุยกับผมหน่อย คุณหยุดแล้วแล้วฟังผมสินะ บอรูโตะ บอรูโตะ โอ้ยมันดีดไม่หยุดกลัวบอรูโตะตอนนี้ไม่ไหวแล้วแม่งดีด
ตากูแดงตากูแดงก็เพราะว่าลมมาแรงลมมาแรง
และในเมื่อบรูโตะไม่ให้ความร่วมมือในการบอกวิธีการกำจัดคาวากิ ผมจึงต้อง test ด้วยการส่งนินจา ระดับสุดเทพในสมัยก่อนไปแทน ระดับโจนิน ผู้เชี่ยวชาญด้านคาถาด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ คาวากิ นินจาคนนี้จะหยุดแกเอง เคลือบดาบ สุยตุ้มกำแพงหินยักษ์ โอ้โหมันทะลุกำแพง ไม่ใช่นินจากูได้ไงเนี่ยถ้างั้น คาถาไม้ปั๊บโอ้โหออกมาแท่งเดียวออกวักวักวักมันเสกสุสานโอได้มีพลังลาวาอีกกูตาย หลบก่อน คาถาสายฟ้ากีเลน มังกรกีเลนกู ช็อตไม่เข้าสุสานโอ สภาพกูตายแล้ว ระดับมหาเทพนินจา ไอเด็กอวดดีอุจิวะเมละคนนี้จะสั่งสอนแกเอง ชารินกัน กระจกเงาหมื่นบุปผา สุสานโอขั้นสมบูรณ์ดาบสุสานโอ คาถาไฟ อุกกาบาต ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น หนึ่งไม่ได้ผลก็ต้องเพิ่มเป็น3คาถาที่จะสร้างร่างแยกและหายตัวไปในอีกมิติหนึ่งแกไม่สามารถจับฉันได้หรอก ได้ไง แกเห็นได้ยังไงทันใดนั้นผมก็ฉุกคิดได้ว่ามันก็มีเนตรเหมือนกัน โอ้ my god แถมยังเป็นเนตรสังสาระเหมือนซาสึเกะด้วยนี่มันช่างโกงชะมัดอีแน่ข้าไม่ยอมแพ้หรอกคาถาไฟเพลิงสีคราม อ๋อเจ็บ มึงก็มาสิวะนี่คือพลังของรุ่นตำนานนะเว้ยมาสุซาโอมึงกับกูอะวัดกันเลย กระสุนวงจักรเทวีสุริยา เฮ้จะเข้ามาโจมตีงั้นเหรอ คาถาผนึกประตูโซโลมอน5ชั้นมันผ่านมาได้เฮ้ยมึงยังเป็นคนอยู่บอกว่าภาพลวงตาเฮ้ยภาพลวงตาหลบได้ของอิทาจิอันนี้อึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้เลือดเราเท่ากันเลยนะงั้นมาต่อกันเลยไหมล่ะเอาละครับเอาเป็นว่าจบก่อนแล้วกันนะครับพลังของอุจิวะมาดาระในเกมนี้นะครับ สามารถกระทืบคาวากิได้แน่นอนแต่ว่านานหน่อยสรุปถ้างั้นพี่ครับทำไมพี่ถึงข้ามไปครับทั้งที่ระดับตำนานมันโหดมากๆแล้วแต่มึงยังไม่รู้สินะมีสิ่งที่โหดกว่านั้นนั่นก็คือ รุ่นลูกยังไงล่ะ รุ่นลูก จงตื่นคามะ อุซึมาคินารุโตะ บารุโตะ กูพูดผิด ดาวกระจายรอบทิศ ฮึบ หลังจากนั้นก็ใช้พลังของรุ่นลูกกระสุนวงจักรฮึบวางขึ้นไปข้างบนและใส่มันที่ข้างล่าง ฮึบอีกดอกหนึ่ง ไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอ ดอเซนกัน ผมโจมตีมาด้วยคาถาราเซนกันบอลยักษ์แต่มันก็ไม่แคล้วที่จะบาดเจ็บมากนัก ประตูโซโลมอน มาดีกูหลบคาถาได้หมดราเซนกันบอลยักษ์ คาถาลาเซนกันลอยฟ้านี่นะครับคุณผู้ชมมาใช้ลาเซนกันลอยฟ้าในการพุ่งเข้ามาโจมตีมาอีกรอบนึงเห็นไหมครับมันจะลอยมาเขาจากข้างบนโอ้ยกูพูดไม่ทันแล้วเนี่ยไม่โอ้โหไม่โคตรเก่งไอ้เหี้ย มันเก่งมากโอ้โหโอ้โห คือโดยเฉพาะซูซานโอของคาวากิเนี่ยมันเก่งมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะไหนกันกระสุนวงจักรให้กูดูหน่อยสิคาวากิโอ้โหไม่เข้าซูซานโอมันทะลุผ่านไปอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีพลังคามุย เอาไปกิน อย่าไม่จบหรอกนี่แน่ดาวกระจายทุกทิศทาง โอดามะราเซนกัน คามะดูดกลืนจักระนี่นะครับท่านี้ก็จะดูดกลืนจักระใครที่โจมตีมาด้วยคาถาก็จะไม่เข้านะฮะเอาละพอชาร์จเสร็จแล้วก็ยิงสวนเข้าไปคุณผู้ชมเห็นลูกเมื่อกี้ไหมครับนั่นแหละยิงสวนบรา กูจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว มันบั๊กครับคุณผู้ชมในที่สุดตอนนี้กูก็นั่งตีมันบอสคาวากิเป็นอะไรที่ตียากมากๆนะครับเดี๋ยวจะไปตีโบรูโตะให้ดูคือคาวากิมันยากแบบมันยากชิบหายอ่ะคือ damage มันจะเข้าน้อยมากหลังจากที่มันอยู่ในร่างซูซานโออันนี้นะครับตลอดเวลาเว้ย มันเป็นเกาะที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าบอสกับบอสมาดาระกับบอสตัวนี้เนี่ยอันไหนโหดกว่ากันเนาะ เอามันไม่ได้ bug นี่หว่า อ่ะ bug ละ <laughs> คือปกติมันจะ bug แบบไม่ตีเรานี่ครับเรียบร้อยตีไฟ แล้วมันก็ตายครับไม่ drop ของด้วย มีคำหนึ่งที่กูอยากให้มึง หมายถึงขวด แกแพ้แล้วสินะคาวากิเป็นไงล่ะพลังของรุ่นลูกไงล่ะพลังคนรุ่นใหม่ต้องก้าวไกลเท่านั้น เอาละครับชิวๆมาอยู่ฝั่งของคาวากิกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ต้องฆ่าโบรุโตะนะครับเพื่อพิสูจน์ให้คาวากิเห็นนะครับว่าเรามีคุณค่าจะได้อยู่ในโลกของเอมเบอร์โลกใบใหม่ที่คาวากิได้มองไว้ถึงแม้ว่าอีกไทม์ไลน์หนึ่งจะโดนผม ทำลายไปแล้วก็เถอะนะโคตรเบียว ชิวก็บ้าแล้วเอาละครับตอนนี้ก็ต้องแปลงร่างเป็นสัตว์หางก่อนนะครับตอนนี้ผมเลือก9หางในการที่จะกำจัดโบรุโตะนะครับมาดูกันว่าต้องแปลงร่างกี่หางถึงจะสามารถเอาโบรุโตะลง ตอนนี้เพิ่มเป็น6หาง7หาง โมจักระฟอร์มคุรามะ เปิดมาก็โจมตีเลยเหรอลูกรัก โดยกระสุนวงจักรลอยฟ้าอย่างนั้นเหรอเบาสัตว์หางนี่โดนไปทีนึงถึงกระช็อกเลยโอ้ เจ็บนะเนี่ยเล่นแรงอย่างนั้นเหรอเจอนี่หน่อยคามะดูดกลืนเคาน์เตอร์โจมตี ลาเซนกัน และ เคลื่อนที่ในพริบตา ลาเซนกันโอดามะลาเซนกัน ลาเซนกันต่อเนื่อง อึด คาวากิ กูไม่ใช่คาวากิเว้ยโอ้โหบล็อกแตกเลยกันไม่อยู่ โซโลมอนผนึก5ชั้นโอ้โหไอ้ทำไมไม่อยู่สักตัวเลยวะโซโลมอนกูมันกากขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้ย โบรุโตะใช้เนตรนะครับเปิดประตูมิติทำเราสับสนเมื่อกี้ หลบไม่ทันหลบไม่ทันจริงโอ้ยโอ้โหมาอีกแล้วเป็นลูกเลยรอบนี้โอ้ บล็อกกูจะแตกแล้ว เฮ้ย โอ้โหมันสวนกลับจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห ถ้างั้นโมเซียน นี่ครับเป็นร่างจักรเซียนของนารูโตะนะครับ บอลเซียนนี่นะครับเจอบอลเซียนกูโจมตีเข้าไปนี่แน่คาถาลาเซนกันแล้วจากนั้นก็โอดามะราเซนกันมันหลบได้ไม่โดน เฮ้ย โอ้โหไอบอลยักษ์เมื่อกี้อีกแล้วคุรามะ เรียกคุรามะออกมานะครับบล็อกการโจมตีหลังจากนั้น ก็ต้องโซโล่เดี่ยวเลยครับเพราะเมื่อกี้คุณมารับ damage ไปเยอะมากอึ๊บ เจอนี่ไปหน่อยอูไม่เข้าอีกแล้วอึ๊บตีตี เร็วกว่านี้ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ตัดฉากมานะครับกูสู้กับมันมาแบบ10 ปีได้แล้วมั้งเนี่ยแม่งกว่ามันจะตายโอ้โหมันเก่งมากมันก็ไม่ได้ต่างจากคาวากิเลยนะครับแต่มันก็กากกว่าแล้ว แต่ skill มันแบบดูดิคุณผู้ชมมันกวนตีนนะครับตอนนี้คือผมใช้เนตรเดียวกับโบโรโตะอยู่นะครับตีบอสโบโรโตะเนี่ยมันก็จะ drop พลังที่ผมใช้อยู่นะคุณผู้ชมไม่นับฝัดหางนะโอ้ตอนนี้สัตว์หางกูหมดละโอ้ชิบหาย เฮ้ยเรื่องมันใกล้ตายแล้วเอาไปกินเลยไปนี่ลาเซนกันยักษ์นี่หลังจากนั้นนะครับมันก็จะกลับมาโจมตีโบรูโตะอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นฟีนิกซ์แล้วก็นี่คามะโอ้โหใช้คามะทันดูดกุสกะแล้วก็ยิงสวนโอ้โห แม่งเคาน์เตอร์ได้ไม่หมดมันคาถามันเยอะเกินนี่แน่เจอกูบ้างกูก็มีเหมือนกันมาดิกูยิงขึ้นฟ้าลาเซนกันถล่มเข้าไปนะฮะคุณผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่าในการ์ตูนเนี่ยโบรูโตะนะครับใช้ราเซนกันบ่อยมากเพราะมันเป็นคาถาที่โหดนะครับแล้วก็อินจิกิชอบมากเลยนะครับผมไม่รู้มันชื่ออินจิกิป่าวะไอตัวที่มันสิงร่างโบรูโตะอยู่โอ้ ตายสักทีดิวะ อีกนิดเดียวนี่นะ มาดูกันว่าใครจะตายก่อนโอ้โหเลือดกูหมดหลอดแล้วเนี่ยนี่แน่นี่พลังที่มึงใช้กับกูไงปิดฉากละเรียบร้อยครับคุณผู้ชมน่าจะจบแล้วนะฮะ เก่งนักนะมึงขออนุญาต สวดอีกดอกหนึ่งหมันไส้ แม่งโคตรเก่งอ่ะอันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับก็ part นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ part นี้เป็น part เล็กๆน้อยๆนะครับ part หน้าเนี่ยจะจัดให้เต็มๆ 20-30 นาทีเลยนะครับรอติดตามรับชมนะครับ เพื่อเป็นการฉลองกลับมาเล่น6 เดือน